ซุปหน่อไม้ส่ม ขั่วลาบงัว ลาบก้อยซอยแซ่ อันหนึ่งขั่วอันหนึ่งบ่ขั่ว แต่ว่าแซ่บอันซุปหน่อไม้ส่ม มะเขือคืนจ้ะ มะเขือคืนเขือหนาม มะเขือคืนที่บ่คืน <laughs> มันแซ่บพี่น้อง อ้อมช้อยบ้านนาปลูก ปลูกประมาณจักสิบต้นนี่ล่ะ บ่ดกจ้ะ แต่ว่าก็ได้กินอยู่เรื่อยๆ ซุปหน่อไม้ส่ม บ่ค่อยได้เฮ็ดกินเด้พี่น้อง โดนโดนจั่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง แซ่บพี่น้อง ใส่อั่น ขั่วในงา ใส่พร้อมจ้ะหอมหอม ลาบงัวก็ลาบงัวเถาะ <laughs> สู้ซุปหน่อไม้ส่มบ่ได้ เสียงย่า ย่าเลายากนำไก่ ไก่แม่ลูกอ่อน มันมีแมวมากวน กินข้าวแล้วก็ไปนาคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาแบบชีวิตความเป็นจริงเนาะจ้ะเนาะ แบบประมาณว่า ไปกินข้าวอยู่ทุ่งอยู่ท่านั่นก็มีคือกันพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ กินไผกินมันอยู่ พ่อใหญ่โหน่งเลาไปนาเลาไปรับจ้าง เลาไปกินอยู่นานำเพิ่น ห่อข้าวให้เลา เจ้าของกินอยู่เรือนแล้วแล้วก็ ก็ไปเล่น ไปนานี่ก็ไปเลาะน้ำ ไปเบิ่งข้าว ไปทำความสะอาดคันแทจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เลยบ่ทันได้ไปกินข้าวอยู่นาให้พี่ให้น้องเบิ่งพอปานใด เฮ็ดนาแบบสมัยใหม่จักหน่อยอยู่ อื้อ แซ่บ หน่อไม้ส้ม ส้มป่อยหล่อยพอดีพอดี มักลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าเพกา มัก อั่น ลิ้นฟ้านี่ก็บ่ขม อันนี้ก็ของ อั่น ของเจ้าของคือกันจ้ะ ปู่เลาปลูกอยู่ทุ่ง ได้พันธุ์ อั่น ได้พันธุ์ อั่น ที่บ่ขมแหมจ้ะ <laughs> คันแม่นบ้านเราก็สิว่า อั่น พันธุ์หวานแหม <laughs> มาปลูกได้สองต้นพอดีพอดี บ่ขมบ่เฟี่ยนเดะพี่น้อง แซ่บจ้ะ อื้อ ลาบงัวก็แซ่บ มื้อวานนี้วันพระ โทมหมู่มาแต่ยโส ก็เลยลางานนามื้อหนึ่ง <laughs> หมู่เขาพาไป อั่น ทำบุญไปวัด ไปวัดวังน้ำเย็น แล้วก็ไปวัดเกาะเกิ้ง พอดีโทม อั่น วัดป่าวังน้ำเย็นเพิ่นมีงานพร้อม อู้ คนบักหลายพี่น้อง เป็นบุญอีหลี เป็นบุญผู้ข้าอีหลี บังเอิญไปวัด อั่น เกาะเกิ้งก็ อั่น ไปโทรมันตอนสิกลับขากลับเจ้าอาวาส เอ้ย เพิ่นมาเนาะ เพิ่นชื่ออิหยังดอกรึ บ้านเราเอิ้นพระอาจารย์ตุ้มบ่หรืออิหยัง ผู้ข้าก็อยู่ใกล้ซื่อซื่อก็บ่ค่อยไป บัดนี้หมู่เพิ่นอยากไปเนาะพี่น้อง ก็เลยไป ได้ เป็นบุญผู้ข้าอีหลีได้อันนี้มาเพิ่นผูกให้ เพิ่นได้มาแต่วัดป่าวังน้ำเย็นที่เพิ่นไปเฮ็ดพิธี มาแหมพี่น้อง อั่น รวยรวยรวยเด้อ ปลูกแล้วรวยรวยรวยว่าซั้น เอาความรวยมาฝากพี่ฝากน้องจ้ะ กินข้าวแซ่บแซ่บนำกันพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มจ้ะ บางคนเพิ่นก็ใส่หัวหอยเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันอยู่นาคือเก่าล่ะจ้ะ